สวัสดีทุกคนด้วย วันนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft
พอแล้วพอแล้ว
ยังวันนี้จะมาเล่น Minecraft หนึ่งจุดสิบเก้า ซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาสร้างฟาร์มแกะให้เสร็จเหลืออีกสี่ฟาร์มนะฮะมาเริ่ม วันนี้ฝนก็จะตกนิดนึง <laughs> ฝนมาตกอะไรตอนนี้เนี่ย ซึ่งแกะรูแรกอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ นี่น้องมาเลยตรงนี้รูแรกของเรา อ่ะน้องมาตรงนี้จ้า
มันขึ้นแล้วรีบไป
นี่ ไปคิวคิวคิว ไม่เผาเหรอจ๊ะฮะ พี่ต้องเราต้องปรับเป็นกลางคืนอะมานี่ไอคิวไปนอนก่อน ไปนอนก่อน
ทัน ลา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 
นอนให้อีนี่มันหายไปไอคิวอย่าวิ่งล่อเก็บมา นอนห้องพี่ก่อนก็ได้ไอคิวนอนห้องพี่
เพราะนอนพร้อมกับแกะนะครับ
ไอคิว
ไม่ได้เลย มานี่เลย
ดูแบตเตอรี่สิ
เอ้ยปิดเอาประโยนประตูมาโยนประตู โอเคล่อแกะไปกรงสีเขียวเลย
แกะตามทันไหมน่ะ ไม่ทันดิ เออ เฮ้ย
โอ้ยทำไมมันโยนน้ำแข็งอ่ะ
มันโยนน้ำแข็งทำไม อ้าวน้องหายไปไหนอ่ะ น้อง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  น้อง น้องอยู่ไหนพี่คิวหนูว่าน้องตกน้ำ
หรือว่าน้องเข้าเนเธอร์
เดี๋ยวลองไปดู น้องเข้า Nether พี่คิวน้องเข้า Nether น้องเข้า Nether
ไหน
เนี่ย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 
ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ
เนี่ยพี่คิว เนี่ยแกะเข้า Nether นี่เลยนะ
เอาเอามันเข้าไปในเอามันไม่ยอมเข้ามาด้วยนะ
เข้าไป
มันไม่เข้าด้วยอ่ะ รอมันรอมันเดี๋ยวเดี๋ยวมันตกลาวา อุ้ย
มานี่ เร็ว
อะไรอ่ะ มันมันอยากตกลาวาเหรอ
ลูกลูก เรียบร้อยครับ เรียบร้อยวิชิว
แกะได้เหรอ
แกะตายเลย
แล้วมันมีอีกรูหนึ่งไม่ใช่เหรอที่พี่จำได้ว่า มันมีสองรูตรงไหนวะตรงนี้ปะ ไม่ใช่
คิวเนี่ย
ตรงไหนอ่ะที่
แกะนี่ดื้อจริงๆ
เออไอคิวเนี่ยล่อแกะเข้าไปทำไมก็ไม่รู้นะ
ไม่หนูไม่ได้ลอกเก็บมันเข้าไปเองเลยอ่ะ
คือจะไม่อยากทำ
สวัสดีเข้าไป ก็เข้าไปสิ ถ้าเกิดจะเข้าอ่ะเข้าไป ก็เข้าไปสิ
อ๋อนี่ไงแกะไอคิวแกะอยู่ตรงนี้มาเร็ว
เขาบอกว่าให้ชาร์จโทรศัพท์
อ่ะ ไปซะ
พอแล้ว
ไหนวะ
อันนี้ไง <laughs>
คือตลกมากค่ะคือ
อยู่อยู่ข้างหน้าตัวเองยังไม่เห็นอีกเหรอ
มาเลยน้องอีน้องอีน้องขี้ น้องขี้
แต่นี่จานนี้กลิ่นทำไมไม่ออก
มานี่สิ
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว เดี๋ยวเราฟาร์มทองโอ้โหไกลจากนี่มากเลยฮะ ไอ้
ตรงสีเขียว น้องไม่สนใจหนูเลยอ่ะดูดิ ขนาดขนาดหนูถืออันนี้นะ
ไอคิวไม่ถือ
อ้าวเหรอ <laughs> ดูถือขนมปัง
หนูต้องไปตรงสีเขียวกันนะลูก
นี่ นี่ นี่ครับ
เราจะไม่ล่อแกะเข้า Nether เด็ดขาดนะฮะ เดี๋ยวเข้า Nether เหมือนเมื่อกี้เดี๋ยวซวยเอานะ เขียวอ่อนไหม
อืม ตอนนี้ขยะคือส้มค่ะ
เออไม่ใช่อ่ะอ้าอย่าตีแกะนะจ๊ะ ไอคิวเอาสีเขียวอ่อนเข้ายัง ไอคิวเข้าเขียวอ่อนหรือเขียวเข้ม
เขียวอ่อน
ทำไมพี่ไม่เห็นประตูนะเอาแย่งกันเอาแย่งกันแย่งกันเอาฝนตกอีกแล้ว ฝนตกบ่อยเกินนะ
อือฮึ
เดี๋ยวแกหายใจเย็น
เออเดี๋ยวแกะให้
ไหนวะอ๋อโอเค รอไปหาอีกหนึ่งตัวนะจ๊ะ หาแกอีกหนึ่งตัวนะ ถึงจะครบ
ไม่ครบ
ครบไงสีเขียวอ่อนอ่ะ โอ้โห ดูคนแกะ เยอะเกิน ขอฝากของไว้ในนี้นิดนึงนะฮะ ฝากไว้นะฮะเป็นขยะเนาะ อ่าแล้วก็เจอ ตอนนี้น้องขยะพันแล้วเนาะ เขียวเข้มจ๋า น้องเขียวเข้ม มาเร็วน้อง
ขยะพันเยอะมากอะ
น้องเขียวเข้มจ้า
ตอนนี้เขียวอ่อนน้อยมาก มีแค่ตัวเดียว
เขียวอ่อนบอกว่า ฉันเหงาไปหาเพื่อนมาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
เดี๋ยวเอ้ยลองก่อนได้ไหม
อ่ะเปลี่ยนสีให้รอก็ได้
แกะ อืมอืมอีแกะบ้า
<laughs> มันตามมาคิวอ่ะ เดี๋ยวเราไปหาแกะเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะคะแป๊บหนึ่ง
เจอแล้วเจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ
เจอฮีโร่บายต่างหาก
นี่ ไหนแกะไหนแกะ
<laughs> เจอหมีต่างหากเนี่ยเจอหมี เจอหมีแล้วเย้เจอหมีแล้วเลี้ยงหมีดีกว่า ไหนวะ แกเอ้ย
เจอแล้ว
แกเอ้ยน้องอยู่ไหน
มานี่มานี่มานี่
แกเอ้ย
เจอแกะแล้ว
อืม
ลองขุดไปข้างล่างดิจะได้เจอวาเดน
ฮะ
ลองขุดไปข้างล่างดิไอคิวยกกระดำแข็งอะ
ยังไง
จะได้เป็นวาเดน
ไม่
เจอวาเดนเลยนะ มันเข้ามาในกรงเพื่อนมันเอออย่างนี้แหละ อีกหน่อยก็จะได้เป็น มาทำฟาร์มแกะต่อ
เฮ้ยผมไม่ได้อยู่เกาะน้ำแข็งเลยหน่อยแต่มันไม่มีภูเขา
น้องทำกรงเลย
ตรงไหนวะ เฮ้ยเจอแต่หนูผมเจอประตู Nether
มาทำกันต่อกรงต่อไปก็คือกรงสีฟ้าอ่อนนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราออกมาเลย ตอนนี้น้องกลับมาบ้านเดี๋ยวจะให้น้องขยายอีกนะฮะเอ้ยน้องขยายพื้นที่ได้ไหมเรามีดินเยอะมาก
ไม่
เยอะมาก
ไม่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 
ไม่งั้นพี่ไม่เล่นแกะพี่นะ
ไม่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 
คิวขยายสีนี้
ไปไปจะไปขับรถเล่น
โอ
ขับรถ้ไฟเล่น
เออมัน เอาขวานออกมานะครับ แล้วเราเก็บไว้ตรงนี้ก่อนนะ เอานี้ออกมาเอาสีเข้าไป เราต้องตัดไม้ด้วยนะฮะเพราะว่า เราต้องขยายพื้นที่ไปอีกนิดหนึ่ง ฟาร์มแกะใช้พื้นที่อย่างมากนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็ได้ดินมาขยายเพิ่มเออแบบ ใช้ต่อต่อไปต่อกันประมาณนี้เนาะ นะ ทำเลย สอง สามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกทำไมมันลอยฟ้าหนีอ่ะ หนึ่งห้า สี่ห้าหกโอ้ย อะไรเยอะเนี่ย เยอะจัง ปิ้วปิ้วขึ้นภูเขามาแบบนี้ นะฮะขึ้นมา แล้วก็ ขึ้นยากแล้วทีเนี้ยภูเขา คือภูเขามันลึกมากๆมันไม่ลึกหรอก โอ้ยซอมบี้ก็เยอะจังฮะเยอะหรอเยอะหรอ ไม่กะไม่กะไม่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 
มันจะอะไรขนาดนั้น
<laughs> สวัสดีแปะอ่ะฮะ โอ้รู้สึกแหลกนิดนึง What the คนบ้าจอเดอะเกมมาฮะ ผมโทรศัพท์แหลกมากไม่รู้ว่าทำไม
แล้วแหละก็มันหมด
เราก็นั่งรถไฟไปหมู่บ้าน เอ บี ซี นะฮะซึ่งเดี๋ยวจะให้มาไปบ้าน เอ บี ซี นะ ตรงนี้เลย
ผมลากมันมาแล้วเนี่ย
ไหน
มันอยู่ข้างหน้าผม
รถเปล่า
<laughs> ตอนแรกมันอยู่ตรงอันอันนั้นแหละตอนมัน
<laughs> รถเปล่า อืม นั่นแหละเนาะ สายกวนนะ ยืมไฟแป๊บนะ ปึ้ง เออ อืม เยอะนั่นเนี่ยซอมบี้บ้าง ดูสิของอะไรเต็มไปหมด
แซลมอนขอแซลมอน แซลมอน นี่ แซลมอนแซลมอนแซลมอน
มาเยอะมาเยอะมาเยอะ
แซลมอนแซลมอน แซลเปิม แซลมอนแซลมอน แซลมอนแซลมอนนี่แซลมอน แซลมอน จ๋า แซลมอนจ๋ามานี่หน่อย มานี่หน่อยอีมอนอีมอน มอนมอน ลูกลูก
แซปเปอร์แซปเปอร์แซปเปอร์ ใช่ไหม ใช่แซปเปอร์ปะ
แซลมอน แล้ว มอนมอนมอนเอามอน ขอตี มอน อืม ไม่ได้ คิดเอง
ไทเดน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 
อเด็ก
มาเยอะจังเลย อีซอมบี้มันมาเยอะมาก
โห โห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  โหโห อะไรวะโห ไม่อยากโห
ไปสนุกมาก
แซลแซลแซลมอนแซลมอน ตัวไทเดนอยู่ไหน มันมีแต่ซอมบี้ซอมบี้เนี่ย มันมีแต่ซอมบี้ ซอมบี้ ซอมบี้ เลดดี เลดดีเหรอเลดดี เลด เลดดีเหรอ น้องม่อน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 น้อง ม่อนม่อน น้องม่อนผมไม่มีเลยมีแต่น้องมืด
น้องปื้อเลยไหมล่ะ
ไม่
เอาน้องปื้อไหม
ไม่เอาไม่กินเนื้อเปอร์
เดี๋ยว <laughs> มันเป็นรสชาติเนี่ย
รสชาติ
เหมือนระเบิด
ระเบิด
<laughs> รสชาติระเบิดนะฮะ
มันก็จะระเบิดปาก นี่นี่ไงเจอเรือตัวเองที่เราเคยตก
อื
นี่คือเรือ
ม
โอ๊ย
ฝนตกอีกแล้ว เวอร์ชันนี้ตกบ่อยนะทุกคน บ่อยแบบบ่อยมาก ฮะเข้าโจคีเปอร์เลยนะ อืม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  อืม
เย่เย่
อืม อืมแฟนสวยอยู่ โอเคยังพอคุยกันได้ เตียงสุดท้ายก็น่าจะเป็นเตียงสีน้ำตาลนะ
แม่มา